สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ น้ำอัดลมค่ะเพื่อนๆ น้ำอัดลมนะคะ เวลาร้อน เวลาเหนื่อย ได้สักแก้ว ได้สักขวดนะคะ ชื่นใจหายเหนื่อยนะคะ บางท่านอาจจะชอบ บางท่านอาจจะไม่ชอบนะคะ แต่ยายแมวคนนึงละค่ะที่ชอบนะคะ แต่น้ำอัดลมจะมีประโยชน์อะไรกับต้นพืช เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับน้ำอัดลมที่ขวดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เวลากินไม่หมดเหลือนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะทำยังไงทิ้งใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะหลังจากที่เรากินไม่หมดในครั้งเดียวนะคะ เราเหลือไว้ผ่านไป1วันนะคะ รสชาติเขาก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ความซ่าความอร่อยก็จะหมดไปใช่ไหมคะทำได้อย่างเดียวคือทิ้งค่ะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในน้ำอัดลมนั้นมีส่วนประกอบแล้วก็มีสารอาหารอะไรบ้าง เราแค่รู้บางสิ่งบางส่วนบางอย่างของในน้ำอัดลมนะคะ ว่ามีสารอาหารหรือส่วนประกอบอะไรบ้างก็พอแล้วนะคะ ส่วนประกอบหลักของน้ำอัดลมก็คือน้ำตาลค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รู้แค่ว่ามีน้ำตาลก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำตาลนะคะสามารถนำไปบำรุงต้นพืชกันได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถนำน้ำอัดลมที่เหลือนี้นะคะ ไปบำรุงต้นพืชทำให้มีประโยชน์ดีกว่าทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะ ถ้ามีเศษน้ำอัดลมเหลือ น้อยหรือมากที่เหลือที่เราไม่กินแล้วนะคะ เราสามารถนำไปบำรุงต้นพืชนะคะ เลิกคิดที่จะทิ้งนะคะนำไปบำรุงต้นพืชกันดีกว่าค่ะ การบำรุงต้นพืชนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ง่ายมากนะคะสำหรับการนำน้ำอัดลมไปบำรุงต้นพืชนะคะ แต่บางท่านนะคะคิดว่าถ้าบำรุงต้นพืชดีแบบนี้นะคะ เราไปซื้อมาบำรุงเลยไม่ดีกว่าหรือไม่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าการที่เราตั้งใจไปซื้อน้ำอัดลมมาบำรุงต้นพืช เป็นการสิ้นเปลืองค่ะ ไม่เหมาะสมนะคะ การที่เราจะนำน้ำอัดลมมาบำรุงต้นพืช คือเป็นส่วนที่เหลือที่เราไม่กินที่เราใช้ไม่ได้แล้วจะดีที่สุดนะคะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะบำรุงพืชดีกว่าทิ้งเสียเปล่านะคะ ค่ะ วิธีการไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการนำน้ำอัดลมไปบำรุงต้นพืชนั้นทำยังไงง่ายแค่ไหนไปค่ะ วิธีการบำรุงด้วยน้ำอัดลมให้กับต้นพืชนะคะ เพียงแค่เรานำภาชนะนะคะ มาใส่น้ำเปล่าแล้วเราก็เทน้ำอัดลมที่เหลือ ในขวดนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่า ไม่กลัวมดขึ้นเหรอคะ หรือแมลงต่างๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นำน้ำอัดลมตัวนี้นะคะ ไปลดเปล่าๆนะคะ เรานำมาผสมน้ำแบบนี้ เกิดการเจือจางแล้ว รับรองมดไม่มาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ดีกว่าทิ้งนะคะ เสร็จแล้ว เราก็คนให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นการบำรุงต้นพืชได้แบบง่าย ๆนะคะ การบำรุงต้นพืชนะคะ ไม่ใช่การเจาะจงหรือว่าไม่ได้การจำกัดนะคะว่าจะต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้นะคะ มันอยู่ที่เรานะคะ เพียงแค่รู้ว่าสิ่งที่เราจะนำมาบำรุงต้นพืชนั้น มีสารอาหารมีส่วนประกอบของตัวที่มีประโยชน์กับต้นพืชมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ มีน้ำตาลมีสารอาหาร เราก็สามารถนำมาบำรุงต้นพืชได้ดีกว่าทิ้งค่ะ ลดลาดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ งามมากเลยนะคะ จากแรกๆนะคะ ที่เรานำมาปักชำนะคะ เขาแค่เริ่มจะออกนะคะ ตอนนี้นะคะ เราบำรุงเขาเรื่อยๆ เขาก็งามแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับน้ำอัดลมนะคะบำรุงได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้กินผลหรือไม้กินใบนะคะ สามารถบำรุงได้หมดนะคะ ลดลาดไปเลยนะคะ การลดลาดไม่มีเจาะจงนะคะ ว่าอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละครั้ง เพราะว่าเรามีเศษน้ำอัดลมเมื่อไหร่ เราก็นำมาบำรุงได้ทันทีเลยค่ะ ค่ะการบำรุงต้นพืชนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวและเจาะจงนะคะ อะไรที่มีประโยชน์กับต้นพืชนะคะ สามารถนำมาบำรุงได้หมดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การบำรุงต้นพืชต้นไม้ ด้วยน้ำอัดลมนะคะ หรือสิ่งเหลือใช้เหลือกินนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สิ่งไหนดีสิ่งไหนมีประโยชน์ยายแมวก็จะนำมาเสนอค่ะ